สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับผมเช่นเคย ฮายูออดี มีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเคียวทั้งเกมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะหาเคียวเจอหรือเปล่า ตัดไปตอนที่ว่าเจอเคียวเลยละกันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ยังไม่เจอเคียวเลยนะครับ ผมเจอรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ ผมจะขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ใช้เคียวด้วยนะครับ เน็ตไอ้ช่างปิง โอ้โห โดนยิง ที่ว่าจะเคียวทั้งเกม ตอนนี้เรายังไม่เจอเคียว เราก็ยิงมันก่อนได้นะครับ ถือว่าไม่ผิดกติกานะครับ เน็ตปิงอะ เน็ตปิงมันจะเล่นยากมาก เน็ตไม่ดี เสียงมันมาปะ ชาร์จหรือเปล่า กล้าชาร์จหรือเปล่าไอ้หนุ่ม กลัวตายว่ะ ทะกู อ้อม ไอ้หนุ่มนี่อ้อม สายอ้อม โอ้ย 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 ที่อื่นแจม แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง ตรงนู้นเขากำลังบวกกันอยู่ โอ้ย ตึง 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 อยู่บนบ้านอะ เจ็บนะ มันโดดลง ใช่ไหม รู้ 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 ไม่ได้โดด เสื้อขาวโดนไอ้นั่นยิงละ โอ้ ขึ้นชาร์จก็ไม่ได้ ก็อยู่บนวะ ยอมเสี่ยงตายเลย เดี๋ยวกูเอาที่อื่นมา โอ้ ไม่ทันตั้งตัว ตัดไปเลยแล้วกัน ตอนเริ่มเกมใหม่ โอเคนะครับ ผมก็ได้เชือกลงมาที่หลังคา โอ้ หลังคาสุสานนะ เผื่อมีคนต้องรีบปั๊มยานะครับ มีคนเชียร์อยู่ก็เอา เพราะว่าเรายังไม่เจอเคียว เราก็ใช้ปืนได้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมตายไง ระเบิดสำคัญสุด จะแลกแต่ระเบิดแล้วกัน เอ๊ะ มันต้องแลกเป่าด้วยนะครับ งั้นเราก็ต้อง โอเค ครบแล้ว แล้วก็ไปแลก มาสาม แล้วก็ไปข้างบน มีอยู่แค่ลูกเดียว พอขึ้นมาข้างบนปุ๊บ หาครับ เคียวนี่มันหายากมากเลย แต่ทีผมเล่น ไอทีที่ผมไม่ต้องการเคียวมันก็มา ไอทีต้องการเคียวไม่มา คืออหย่างวะ โอเค เราอย่าบ่นเลย ฟาร์มกันดีกว่า ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ แค่ โอเคนะครับ เฮ้ย ผมก็เจอเคียวแล้ว สนุก แล้วก็ทิ้งปืนไปเลยนะครับ เก็บได้แต่ยาไก่วอแล้วก็ระเบิดนะครับ แล้วก็ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย ไม่ต้องการแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ต้องไปหา ยานะครับ เดี๋ยวผมปรับก่อนไม่ให้เก็บของอัตโนมัตินะ อยู่ตรงไหนวะ
อัดอยู่ปะล่ะ
การเก็บอาวุธอัตโนมัติปิดนะครับ โอเค ปิดละ แลกมาเลยนะครับ ไอวอล แล้วก็หารถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ drop ง่าย แต่ว่าไม่รู้มัน drop ตรงไหนนะครับ หาก่อน รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ระหว่างไปหาก็ต้องเก็บของนะครับ แต่ไม่เก็บปืน เก็บเกราะก็เก็บได้นะครับ เก็บหมวกก็เก็บได้ โอเค หารถ ผมว่าผมจะลองไปลงเก็บเครื่องบินดูนะครับ เผื่อมันจะมีนะครับ ไป โอเค ยาก็ไม่ได้ปั๊ม ช่างมันอะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะ อ๋อ นึกว่าจะขึ้นไปข้างบนสักละ
ต้องเติมให้หนูก็ได้เกมหนูต้อง
โอเค แป๊บนึง
จะบอกอะไร
หารถก่อนนะครับ เอารถอะไรก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวตัดไปตอนหารถอะไรเจอก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็หารถเจอแล้วนะครับ นี่เป็นรถคันนี้เลย ไปหาตาเวล่าเลย มันไม่สามารถล็อกเป้าเราได้นะครับ เพราะว่าเราเอาตัวมิชามาหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตัวอะไรมิชานั่นแหละ ไป โอ้ย เจอมอเตอร์ไซค์พอดีเลย อู้ มันชอบมาอะไรตอนที่ไม่อยากได้วะ ยังไงก็เอาสักหน่อย ไป โอ้ โอ้ โอเคนะครับ มันมีเสียงตึ้งๆ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบ้านฝ่ายตรงข้ามเขาเปิดเพลงนะครับ ผมขออนุญาตดูใน airdrop ก่อนว่ามีของหรือเปล่า แต่ผมไม่เก็บนะครับ แค่ดูเฉยๆ มีระเบิดควันนะครับ ก็พอได้อยู่ปะ ระเบิดควันก็พอได้นะครับ ดูก่อนแถวนี้มีคนหรือเปล่า โอเค มีแล้วหนึ่งครับ โอ้ย เยโด แตกแล้วนะครับหนึ่ง โอ้ ไอวอลเยอะจัด เพื่อความปลอดภัยนะครับ เก็บยาเลย ยิงมาวะ
ไปไหน
คนดู 25 กูคิวได้คิวเดียว เอาแล้วครับ เปิดมาแล้วจังหวะนี้ยังไงอะครับ อยู่บนบ้าน โอ้ย ขี้โกงไอสัตว์แม่งอยู่บนบ้าน มันอยู่บนบ้านครับ เออ ยิงรถ ยิงผมเลย ยิงผมเลย ไม่โดนหรอก ไม่ล็อกเป้าครับ ไม่ล็อกเป้า โอ้ย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ มาเลย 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 ไหนวะ งั้นปล่อยคนนี้ไปแล้วกัน ไปหาคนอื่นก่อน เดี๋ยวเจอเนาะ โอ้ย ไม่มีคน โอ้ย เออ บีมาสกิ เดี๋ยวดูก่อน บีมาสกิ โอเค โอเค จริงมีบ่มีบ่ ถ้ามีเขาต้องยิงรถแล้วนะ เงียบว่ะเดี๋ยวนะ โอเคอ่ะโอ airdrop ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ใน map นิดเดียววงอยู่ที่เหรอ ผมว่ามันต้องอู้หกคนสุดท้ายยังไม่ได้ ได้แค่คิวเดียวนั้น เดี๋ยวกลับไปหาตัวเมื่อกี้นะครับ มันอาจจะออกมาจากในบ้านแล้วมันอาจกำลังเก็บศพอยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมออกมาแล้ว โอเค แต่ว่ามิชาแค่เลเวล1มันทำอะไรไม่ได้ เลเวล1โอ้กากจัดนี่ไงเจอแล้ว ขี่รถชนมาดิ ขึ้นมา ขึ้นนะ เดี๋ยวดูก่อนศพนี้ มีอะไรมั่งเขาขึ้นนะ เขาขึ้นนะ เขาไม่ดูแล้วเบิด โอ้ยโดนหัวไม่แตก แตกไปปะโดนหัว โอ้ อย่างไรวะจันโอเคนะครับ ผมก็ฆ่าได้แล้ว แล้วรถ อ้าวรถอยู่นี่ ไอวอลอย่างเยอะ14ลูกนะครับระเบิด6ลูก นึกว่าเขาจะขึ้นนะครับ ผมจะได้ปาระเบิด แต่ว่าไม่ใช่เมื่อกี้โดนหัวแล้วเขาไม่แตกนะ เคียวมันดีจริงๆ อย่างนี้นี่เอง นะตัวข้างล่าง ไม่อ๋อเหลือ4ตัวไอ้เหลือ3ตัวนี่ว่าถ้าไม่นับเรานับเราก็เป็น4ดูก่อนดูก่อน ผมว่ามันเขาน่าจะอยู่มาสกิกันนะครับถ้าวงเล็กขนาดนี้ ขี่รถชนเลยนะขี่รถชนเลยนะ เอาแล้วครับ เหลือ2คน ท้ายสุด ขี่รถไล่ล่าต่อครับ เขาน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่แหละผมว่าดูก็ น่าจะอยู่แถวๆเขตเพาะปลูกนะครับ แล้วก็นะครับ มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ เพราะว่าเสียงมันดังมาก เพราะว่าอยู่ กับแม่นะครับ ก็คืออยู่กับน้องนะครับผมว่าเขาต้องอยู่บนบ้านซานผมเดา 100% มากกว่า100ว่าไม่อยู่อะ น่าจะไม่มี ไปต่อ ไปต่อ ยาวไป ยาวไป ไป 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 น่าจะอยู่ข้าง นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้วคนหนึ่ง หลังนี้หรือเปล่า ไม่ใช่หรอมั้ง ไม่รู้อะ อ๋อ ไม่ได้อยู่นะครับ อ่ะ เจออีกคนหนึ่งแล้ว เอาคนนี้ก่อน เอา เออ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ